สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับช่อง ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับช่อง YouTube บน YouTube แห่งนี้นะครับก็จะพบกันเป็นประจำทั้งวิเคราะห์วิจารณ์มวยและก็รายการมวยล่วงหน้านะครับมวยดีๆและก็รายการดีๆ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟก็จะมานำเสนอให้แฟนหมัดมวยคอมวยได้รับรู้รับฟังและก็รับชมกันนะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่มวยในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยนะครับณสนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับก็คู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เค วอริเออร์มวยไทยนะครับเจอทางด้านเพชรน้ำยืนนอนุวัฒน์ยิมชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์มวยคู่นี้นะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาครับฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าว่าผมชอบไปที่ทางด้านเพชรน้ำยืนนอนุวัฒน์ยิมนะครับมวยของเสี่ยยะครับนอนุวัฒน์ยิมการฟิตซ้อมก็อยู่ชลบุรีนู่นแหละครับถือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นี่ได้เปรียบครับสูงยาวเข่าดีฝีมือดีครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับผมชอบนะครับชอบไปที่ทางด้านเพชรน้ำยืนนอนุวัฒน์ยิมนะครับนี่ก็คือรายการมวยดีวันศุกร์นะครับแล้วก็คู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านวังไผ่ แบงค์ยูโรนะครับเจอทางด้านเลิศสยามวออรุชามวยคู่นี้นะครับเป็นชิงที่สามมวยรอบ ซี พี เมจิน็อกเอาเงินล้านนะครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มวยตัวชอบนะครับผมชอบไปที่ทางว่างวังไผ่แบงค์ยูโรนะครับฝีมือดีนอกได้ในมีวันนี้ชิงชนะเลิศครับ ที่สามนะครับไม่ใช่ชิงชนะเลิศชิงที่สามก็ถือว่าเป็นตัวชอบนะครับคู่ที่สองในรายการผมชอบไปที่ทางด้านวังไผ่ครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบ ซี พี น็อกเอาท์เงินล้านนะครับระหว่างรุ่งฤทธิ์สวิเศษกิจกับทางด้านเพชรสีทองสอศักดิ์นารินนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านรุ่งฤทธิ์สวิเศษกิจครับนอกได้ในมีฝีมือดีฝีมือจัดจ้านความเป็นมวยดีกว่าครับคู่ที่สามออกไปที่ทางด้านรุ่งฤทธิ์ครับสวิเศษกิจแล้วก็มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรดำไก่ย่างห้าดาวเจอชาติพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์นะครับเป็นการชิงแชมป์มวยมันวันศุกร์รุ่นไลท์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับค่ายใหญ่เจอกันวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรดำไก่ย่างห้าดาวมาต่อที่ศึกเจ้ามวยไทยทางช่องสามเลยนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับเพื่อไม่เสียเวลาครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับรายการมวยล่วงหน้า ศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดดวงใจสจมนตรีนะครับเจอทางด้านเพชรทรงพลทรงพล เค เอ็น ซี นะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านยอดดวงใจสจมนตรีหรือยอดดวงใจทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงครับฝีมือดีเก่าเก๋าเกมวันนี้น่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมชอบไปที่ทางด้านยอดดวงใจสจมนตรีนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชฝังโขงศิริลักษณ์มวยไทยนะครับเจอทางด้านศิลาทองชห้าพยัคฆ์นะครับหรือโคโลราโด ไลท์สปอร์ตนะครับค่ายใหม่ครับก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับถ้าศิลาทองไม่ตกใจนะครับ เดินนิ่งๆครับเดินถึงตัวแล้วก็เข้าถึงตัวครับจับเข่าในตีให้อยู่ผมมองว่าสู้ได้ครับคู่นี้ผมอยากจะให้ลองไปที่ทางด้าน ศิลาทองชห้าพยัคฆ์หรือศิลาทองโคโลราโดไลท์สปอร์ตนะครับหรือเจ้าเชียงรายน้อยเก่านะครับคู่ที่สองในรายการส่วนคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านไตรเทพปอเตลกุลนะครับหรือ เจอกับทางด้านเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับซึ่งเป็นมวยรอบอีซูซุครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์คือตัวแปรมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านไตรเทพปอเตลกุลนะครับชอบนะครับชอบไปที่ทางด้านไตรเทพปอเตลกุลนะครับฝีมือดีแล้วก็เก่าเก๋าเกมครับคู่ที่สามในรายการส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสงอาทิตย์สิทธิ์เชฟบุญธรรมเจอกับอนันตชัยศักดิ์มวยไทยเอคิตตี้มวยไทยนะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับอนันตชัยคิตตี้มวยไทยนี่เป็นมวยฝีมือดีเข่าในอาชีพนะครับคู่ที่สี่นะครับผมชอบที่ทางด้านอนันตชัยคิตตี้มวยไทยนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับ มาต่อที่ศึกจิตเมืองนนท์บวกสอกาแฟมวยไทยทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับมวยเริ่มแข่งขันก็ สิบหกจุดสามศูนย์ น เป็นต้นไปณเวทีมวยอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเจอทางด้านทรงชนะ ต่อบุษลีนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมวยของเสียเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนอกได้ในมีวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับแล้วก็ไปต่อคู่ที่สองในรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซุปเปอร์บอล สิทธิ์ยอดธงนะครับเจอทางด้านพงศิริสิทธิ์คุณมะนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับผมยังมองว่าซุปเปอร์บอลนี้สิทธิ์ยอดธงนี่สูงลอยกว่ายาวกว่าใช้ศอกได้ดีศอกคมศอกได้ทุกท่าทุกท่วงท่าครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงนะครับเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์นะครับดีกีก็แชมป์ปูนแชมป์อิซูซุนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเจอกันทางด้านอเล็กเพชรรุ่งเรืองนะครับต่อน้ำหนักให้สองปอนด์หนึ่งร้อยสามสิบแปดกับหนึ่งร้อยสี่สิบ มวยคู่นี้นะครับผมก็ยังมองว่าต่อน้ำหนักสองปอนด์ไม่ได้ต่อความแข็งแกร่งแข็งแรงไม่ได้ต่อเข่าในเหนียวแน่นครับมวยคู่นี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์นะครับต่อสองปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการซึ่งเป็นคู่ที่สี่ในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งหรือสุริยันเล็กอบตกัมพีนะครับตัวเดียวกันวันนี้เจอทางด้านสมิงดำชออาจารบุญนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมมองว่าต้นๆนี้อันตรายจริงนะครับแต่ถ้าว่าต่อยไม่นับไม่หล่นนี่ผมมองว่าสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนี่ลำบากแน่นอนเพราะว่าเจ้าสมิงดำชอจรบุญนี่เป็นมวยที่ทรหดแล้วก็มีน้ำอดน้ำทนสูงแล้วก็มีก๊อกหนึ่งก๊อกสองครับเข่าในดีเข่าในเหนียวเหนียวแน่นฝีมือพัฒนาขึ้นมาเยอะครับคู่ที่สี่ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านสมิงดำชอจรบุญนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่วันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับไปเริ่มกันที่ช่องมวยดีวิถีไทยชมคู่ที่หนึ่งในรายการเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเรืองฤทธิ์ปอขนส่งนะครับเจอทางด้านสายเลือดสอโสภาชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรเรืองฤทธิ์ปอขนส่งนะครับมวยกำลังสดกำลังห้าวแล้วก็เป็นมวยเข่าในอาชีพวันนี้ตีอยู่ครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมชอบไปที่ทางด้านเพชรเรืองฤทธิ์ปอขนส่งนะครับแล้วก็มาตอนคู่ที่สองในรายการนะครับมีเดิมพันกัน หนึ่งแสน บาทระหว่างทางด้านก้องนภาตันเจริญขนส่งนะครับเจอทางด้านข้าวเหนียวสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับทางด้านก้องนภาตันเจริญขนส่งนี้ต่อให้หนึ่งปอนด์ครับผมมองว่าต่อหนึ่งปอนด์ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าทางด้านก้องนภาตันเจริญขนส่งนี้ต่อยต่อเนื่องต่อยเป็นประจำสภาพร่างกายดีกว่าแล้วก็แข็งแรงกว่าทรหดกว่าวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านก้องนภาตันเจริญขนส่งนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านคมอาวุธ เอฟ เอ Group ครับวันนี้เจอทางด้าน ยอดภูผามวยหูเจ๋งเด่นชัยภูมิหรือยอดภูผาอบตโนนทองเก่านะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านยอดภูผามวยหูเจ๋งเด่นชัยภูมิเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงเก่าเก๋าเกมฝีมือดีครับวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่สามในรายการผมชอบไปที่ทางด้านยอดภูผามวยหูเจ๋งเด่นชัยภูมินะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่สุดท้ายถ่ายทอดสดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เพชรมงคลวอมวยไทยจอมบึงนะครับวันนี้เจอสายฟ้าตันเจริญขนส่งชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสายฟ้าตันเจริญขนส่งฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่สี่ในรายการนะครับก็ออกไปที่ทางด้านสายฟ้าตันเจริญขนส่งนะครับ เรามาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณเลยนะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันนิดหน่อยเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับนักมวยนี่หนีออกจากค่ายครับนั่นก็คือซันแบกบูมเด็กเซียนครับทำเอาหัวหน้าคณะนี่ฉุนถึงกับยกเลิกถึงกับถอนชกจากมวยรอบปูนเสือทันทีเลยครับก็นำเอาทางด้านพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทมาแทนนะครับโปรโมเตอร์เป็นผู้สลับสับเปลี่ยนจัดมาแทนครับเอาพันสิงห์มาแทนเจอทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์เป็นมวยต่อยนอกรอบนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับเป็นมวยมาแทนก็จริงแต่ผมชอบเข่าเข่าในเหนียวแน่นเข่าในแหลมครับการฟิตซ้อมดีพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับน่าจับตามองครับมวยตัวนี้ครับผมอยากจะให้รองไปที่ทางด้านพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบนะครับปูนเสือสาย เอ ครั้งที่ยี่สิบนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโรเบิร์ตสอมงคลการช่างนะครับเจอกับทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับสูงใหญ่ยาวครับขวางหน้าดันแทงอาวุธหนักอาวุธแรงฝีมือครบเครื่องวันนี้ตีอยู่ครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับส่วนคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอทางด้านน่ารักปอประจักษ์ ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านน่ารักปอประจักษ์นะครับฝีมือดีฝีมือจัดจ้านนอกได้ใดมีแข็งแกร่งแข็งแรงการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชานนท์นะครับของพี่วิชัยราชานนท์ถือว่าเป็นมวยแข็งแรงแข็งแกร่งพัฒนาครับคู่ที่สามผมออกไปที่ทางด้านน่ารักปอประจักษ์นะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเนื้อธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับเจ้าแบทแมนวันนี้เจอทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับหรือเจ้าสางสองคมศักดิ์หอมศิลป์เก่าครับเป็นมวยฝีมือดีเข่าในดีความทรหดสูงและก็เข้าในเหนียวแน่นศอกคมทุกอย่างวันนี้น่ารองครับลองให้รู้จักนะครับลองให้รู้จักสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับนักบินเปรมชัยบอกว่าทีเด็ดเจ็ดสีครับเขาฝากมานะครับจัดไปเดี๋ยวเราไปต่อที่ช่องอมรินทร์สามสิบสี่ไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างชนะเพชรเกียรติเจริญชัยเจอทางด้านแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับเก่าเก๋าเกมทรหดอดทนแข็งแกร่งแข็งแรงครับวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่หนึ่งในรายการออกไปที่ทางด้านแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับแล้วมาต่อคู่ที่สองในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัยครับเจอกับยอดมีชัยเกียรติจำรูนชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัยครับเป็นมวยบูทรหดดุดันแล้วก็อดทนแข็งแกร่งครับคู่ที่สองในรายการออกไปที่ทางด้านเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัยนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตเจอกับวุฒิไกรวจักรวุฒิหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมมองว่าเพชรอัศวินมรัตนบัณฑิตฝีมือดีก็จริงแต่ว่าเข่าในเป็นรองครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านวุฒิไกรวจักรวุฒิครับฝีมือดีสูงยาวใหญ่เข่าในเหนียวแน่นเกาะติดคิดตังครับคู่ที่สามออกไปที่ทางด้านวุฒิไกรวจักรวุฒิแล้วก็มาถึงคู่ที่สี่ครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านวายุน้อยไดมอนด์เก้าแปดเจอกับยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพลชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมก็ยังชอบมวยเข่าครับวายุน้อยไดมอนด์เก้าแปดครับเสี่ยเอกปัตตานีดูแลบำรุงถึงจัดไปให้เสียครับ